ที่พี่ขายได้มากที่สุดนะเอาต่อเดือนนี่ประมาณเท่าไหร่พี่
เป็นแสนนะคะ ทำบะหมี่กับข้าวหมูแดงทำส่งด้วยแล้วก็ทำรับตามออเดอร์ด้วย ชื่อเล่นชื่อเหมียวอายุสี่สิบปีนะคะทุกวันนี้คือทำบะหมี่กับข้าวหมูแดงทำส่งด้วยแล้วก็ทำรับตามออเดอร์ด้วยแม่ค้าเขารับไปขายใน Facebook เราเนี้ย
ที่พี่ขายได้มากมากที่สุดนะเอาต่อเดือนนี่ประมาณเท่าไหร่พี่
เป็นแสนนะคะ
อืมเป็นแสนต่อเดือนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะจากวันละสิบอะยี่สิบสามสิบตอนนี้มากสุดนี้คือเอาแค่สองร้อยอะเพราะว่ากลัวทำไม่ทันไง อย่างสมมุติเราเปิดหน้าร้านเงี้ยเราก็ต้องซื้อของมาตุนมาตุนไว้ใช่ไหม
ใช่
เราก็ต้องนั่งรอลูกค้าแต่อันเนี้ยเราทำตามออเดอร์ปุ๊บเรารู้ยอดเท่าไหร่เงี้ยคือเราคิดอะกำไร ต้นทุนเนี่ยเราบวกลบนี่ได้เลยวันต่อวันคือเรารู้เลยเราเราได้เท่าไหร่ ในเรื่องมุมอับอะเนาะมันมันเดี๋ยวนี้มันไม่เกี่ยวแล้วว่าว่าเราจะมีหน้าร้านไหมหรือไม่มีอย่างเงี้ยเอาเรื่องคุณภาพเรื่องราคาแล้วการส่งของอะต้องตรงเวลาบางทีรายรับเราอะอาจจะแบบไม่พอบางคนทำงานประจำอย่างเงี้ยแต่เราสามารถขายอะอาหารหรือขายอะไรที่เราถนัดอะเราชอบอะคือทำขายเสริมได้โดยที่ไม่มีหน้าร้านไม่ต้องมีลูกจ้างเรามีอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่ในบ้านอยู่แล้วอะเราเริ่มทีละเล็กละน้อยไปก่อนเงี้ยอย่างเราทำทีละสิบยี่สิบเงี้ยมันอาจจะเพิ่มไปเป็นหลักสิบหลักร้อยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดใครอยากชิมบะหมี่นะคะ Facebook บ้านบะหมี่อิ่มจังค่ะแก้มุมอับปรับให้รวยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ